สวัสดีค่ะ เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ วันนี้แอดมินจะมาแนะนำเกี่ยวกับสถานที่ท่องเที่ยว น้ำตกเอราวัณนะคะ ในรูปของหนังสือเสียงนะคะ ฝากชมด้วยนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ กดกระดิ่งกิ้งกิ้งเตือนด้วยค่ะ หนังสือเสียง ประวัติความเป็นมาของอุทยานแห่งชาติเอราวัณนะคะ น้ำตกเอราวัณเดิมมีชื่อว่าอุทยานแห่งชาติเขาสลอบนะคะ ประกาศเป็นอุทยานแห่งชาติเมื่อวันที่ สิบเก้า มิถุนายน สองพันห้าร้อยสิบแปด มีเนื้อที่อยู่ สามแสนสี่หมื่นสามพันเจ็ดร้อยสามสิบห้า ไร่นะคะ ต่อมาเปลี่ยนชื่อเป็นอุทยานแห่งชาติเอราวัณ เนื่องจากว่าชั้นสูงสุดของน้ำตกที่ธรรมชาติสร้างสรรค์ขึ้นนั้น มีลักษณะคล้ายหัวช้างเอราวัณ น้ำตกมีขนาดใหญ่และสวยงาม บนฝั่งแม่น้ำแควใหญ่ ต้นกำเนิดจากลำห้วยม่องไล่ ไหลผ่านลงมาจากยอดเขาและผาสูง สองพันหนึ่งร้อย เมตร น้ำตกเอราวัณมีความยาว หนึ่งพันห้าร้อย เมตร แบ่งเป็นเจ็ดชั้นนะคะ แต่ละชั้นเป็นแอ่งน้ำนะคะ สามารถลงเล่นน้ำได้นะคะ และยังมีเส้นทางเดินศึกษาธรรมชาติ ระยะทาง หนึ่งพันหกสิบ เมตรนะคะ ใช้เวลาเดินทางสำรวจเส้นทางศึกษาธรรมชาติประมาณ สามสิบ นาทีนะคะ ผ่านป่าดงดิบ แล้วก็จุดชมวิว ป่าผลัดใบในอุทยานมีบริการร้านอาหารนะคะ แล้วก็บ้านพัก และสถานที่กางเต็นท์นะคะ สามารถสอบถามข้อมูลได้ที่กรมอุทยานแห่งชาตินะคะ เบอร์โทร ศูนย์สอง ห้าหกสอง ศูนย์เจ็ดหกศูนย์ หรืออุทยานแห่งชาติเอราวัณ ศูนย์สามสี่ ห้าเจ็ดสี่ สองสองสอง หรือ ศูนย์สามสี่ ห้าเจ็ดสี่ สองสามสี่ นะคะ การเดินทางนะคะ อยู่ห่างจากตัวเมืองประมาณ หกสิบห้า กิโลเมตรนะคะ โดยทางรถยนต์ไปตามถนนหมายเลข สามหนึ่งเก้าเก้า กาญจนบุรีศรีสวัสดิ์นะคะ เมื่อถึงกิโลเมตรที่ ห้าสิบหก นะคะ แยกซ้ายข้ามสะพาน แล้วก็ขับเข้าตลาด เข้าตลาดเขื่อนศรีนครินทร์นะคะ ตรงไปอีก สาม กิโลเมตร จะถึงลานจอดรถแล้วเดินต่อไปอีก ห้าร้อย เมตร จะถึงน้ำตกชั้นแรกนะคะ แต่ปัจจุบันนะคะ ถ้าเราเดินไม่ไหวนะคะ มีรถกอล์ฟบริการนะคะ เสียท่านละ สามสิบ บาทนะคะ แต่สำหรับท่านที่จะโดยสารรถประจำทางนะคะ จาก กาญจนบุรีมาถึงน้ำตกเอราวัณก็มีนะคะ ก็คือนั่งรถสาย แปดหนึ่งเจ็ดศูนย์ นะคะ ออกจากสถานีขนส่งกาญจนบุรี ใช้เวลาประมาณ หนึ่งชั่วโมงครึ่งเหมือนกันนะคะ ท่านไหนสนใจนะคะ แวะมาเที่ยวน้ำตกเอราวัณได้นะคะ เป็นน้ำตกที่สวยงามนะคะ น้ำใสสะอาด มีปลาตัวใหญ่ๆนะคะ มาแล้วท่านจะ ติดใจนะคะ ในความสวยสดงดงามของธรรมชาตินะคะ ขอบคุณทุกการติดตามนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ นะคะ แล้วก็ฝากกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนชมคลิปที่มีประโยชน์ต่อๆไปด้วยค่ะ ขอบพระคุณมากๆค่ะ